เปิดภาพแรกอ๋อมอรรคพันธ์หลังหายไปรักษามะเร็ง สีหน้าดูสดใสแล้วแฟนๆ หลายคนต่างเป็นห่วงหลังทราบข่าวของพระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยเป็นมะเร็ง ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา และทางด้านอ๋อมอรรคพันธ์ก็ได้ถอนตัวจากละครทุกเรื่องเพื่อไปรักษาตัวเอง และก็เงียบหายไปจากโซเชียล จนแฟนๆ บ่นคิดถึงกันเพียบ และก่อนหน้านี้อ๋อมอรรคพันธ์ก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกหลังอาการป่วยโรคมะเร็งเริ่มดีขึ้นโดยเจ้าตัวนั้นไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าสีหน้าของอ๋อมอรรคพันธ์นั้นดูสดใส และก็หล่อเหมือนเดิมมากๆ อีกทั้งยังดูแข็งแรงแล้วด้วย แต่ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวจากเจ้าตัว แต่ทว่าล่าสุดค่ะ อ๋อมอรรคพันธ์ก็ได้เคลื่อนไหวล่าสุดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในรอบ ห้า เดือน โดยอ๋อมอรรคพันธ์ก็ได้ไปทำบุญแจกอาหารที่โรงเรียนบ้านเกาะเต่า จากนั้นเพื่อนดาราก็แห่เข้ามาคอมเมนต์เด่นๆก็คือมดดำ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าคิดถึงแกมาก และเพื่อนๆนักแสดงช่องเจ็ดอาทิเช่น เบ้นปุญญพร และครีมเปรมสินีก็ได้เข้ามาเม้นว่าสดใสแล้วซึ่งนี่เป็นการยืนยันแล้วว่าพระเอกคนดังกลับมาแข็งแรงแล้วจ้า เอาเป็นว่าแฟนๆอดใจรอผลงานกันได้เลยค่ะ